เริ่มแล้วนะครับสำหรับงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ 18 หรือว่า Money Expo 2024 โคราช แบงก์ นอนแบงก์ ประกัน แล้วก็ บรรดาบจลนะบจลนะครับก็อัดแคมเปญแรงสู่ชาวโคราชและภาคอีสานตอนล่างครับ สินเชื่อบ้าน 0% นาน 3 เดือนแรก เงินฝากดอกเบี้ยสูง 2.88% ต่อปี สินเชื่อธุรกิจ SME ดอกเบี้ย 2.99% ต่อปี นาน 3 เดือนแรกครับ ที่ MCC Hall ชั้น 3 ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช จังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้มีการเปิดงานมหกรรม เงินโคราช การเงินโคราชครั้งที่ 18 Money Expo 2024 โคราช โดยนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยนายธนาคาร นักธุรกิจ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก โดยงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ 18 Money Expo 2024 โคราช ที่วารสารการเงินธนาคารจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Digital Finance for All การเงินดิจิทัลเพื่อทุกคน ในวันที่ 9-11 สิงหาคม 2567 ที่ MCC Hall ชั้น 3 ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช โดยธนาคาร บริษัทการเงิน นอนแบงก์ บริษัทประกัน บริษัทหลักทรัพย์ แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน บริษัทอสังหาริมทรัพย์ รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นำบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร มาเสนอให้แก่ประชาชนชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงอย่างเต็มที่ ทั้งสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต สินเชื่อ SME สินเชื่อธุรกิจ เงินฝากทุกประเภท รวมทั้งประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ พร้อมด้วยแคมเปญโปรโมชั่น อาทิ สินเชื่อบ้านดอกเบี้ย 0% ต่อปี นาน 3 เดือนแรก เฉลี่ย 5.74% เงินฝากดอกเบี้ยสูงสุด 2.88% ต่อปี สินเชื่อธุรกิจ SME ดอกเบี้ย 2.99% ต่อปี นาน 3 เดือนแรก ทรัพย์ NPA ลดสูงสุด 60% ดอกเบี้ย 0% 6 เดือนแรก เฉลี่ย 4-5% ต่อปี สินเชื่อบุคคล ดอกเบี้ย 5.55% ต่อปี เฉลี่ย 7.3-25% ซื้อประกันในงานผ่อน 0% นาน 6 เดือน แจกทองคำแท่ง Samsung Galaxy S24 เมื่อชำระเบี้ยตามที่กำหนด สินเชื่อรถคืนเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ 2.20 ถึง 5.60% ต่อปี ผ่อนนาน 84 งวด ผ่อนทองดอกเบี้ยพิเศษ 0% นานสูงสุด 6 เดือน กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมสัมมนาให้ความรู้แก่ประชาชนและนักลงทุนผู้เข้าชมงานในหัวข้อหุ้นเทคนิคแจ่ม ยิงกำไรยาวครึ่งหลังปี 67 วิทยากรนะครับโดยนายสุเชษฐ์สุขแท้ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัด ในวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา และฟังเสวนาพิเศษในหัวข้อถอดรหัสความสำเร็จ 3 อาณาจักรธุรกิจโคราช ในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาที่เวทีสัมมนา MCC Hall ชั้น 3 ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช หรือรับชมในรูปแบบไลฟ์นะครับ ทางแฟนเพจ Money Expo แล้วก็ Money and Bank Channel และการเงินธนาคาร สำหรับงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ 18 ยังคงจัดในรูปแบบ Hybrid Exhibition นะครับ ที่ประชาชนสามารถใช้บริการทางการเงินและการลงทุนได้อย่างทั่วถึง ทั้งแบบออฟไลน์ที่เดินทางมาทำธุรกรรมภายในงาน และก็แบบออนไลน์ที่ทำธุรกรรมผ่านทางแพลตฟอร์ม www.moneyexpoonline.com ซึ่งผู้ที่สนใจใช้บริการสามารถเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ทางการเงินระหว่างธนาคารได้ เพื่อประกอบการตัดสินใจให้ง่ายขึ้นครับ